วันนี้กับเกาะพะงันวันที่สี่
สปีดโบ๊ทเพื่อน
วันนี้มากับ บอสฝรั่ง พาไปล่าอินทรี
อ่า คุณยานิกคุณยานิก
คุณยานิก
อ่า เจ้าของรีสอร์ทอ่า
เจ้าของรีสอร์ท
ตามา
รามา
อ่าตามารีสอร์ท
วันนี้เราจะมาล่าอินทรีกันนะครับกับวันที่สี่ วันนี้เรามาเรือสปีดโบ๊ทเลยนะครับ มาดูว่า วันนี้เราจะได้กี่ตัว เดี๋ยวก็รู้กันครับฝรั่งกับคนท้องถิ่นเนี่ย ใครจะแน่กว่ากัน <laughs> ตอนนี้เราก็ <laughs> มาเอาเหยื่อ เหยื่อเป็นปลาหมึกสดนะครับ ทำมีเรดาร์แหละ
อ๋อเขาก็มีนั่นนะ
แล้วปลาจะรอดไหมเนี่ยเธอรู้หมดอะปลาอยู่ตรงไหน โอ้ โดนหมึกโดนหมึกไปเราไปลุยกันต่อเราได้เหยื่อกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายนะครับ
ซากหลักแก๊ส
นี่ ซากหลักแกอันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ
ซากหลักแก๊สที่เกาะพะงัน
ซากหลักแกที่เกาะพะงันครับนี่ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ นี่ชาวเกาะพะงัน ดวลกับฝรั่งไฟกับฝรั่ง
ไม่ใช่ไฟเพื่อนฝรั่ง
<laughs> เดี๋ยวดูกันครับตอนนี้ขอเตรียมเหยื่อก่อนนะครับ นี่ ดูการเกี่ยวเหยื่อ นะครับ ดูรอบ สุดยอด
หล่อด้วยนะ
บอกก่อนนะครับว่าคนนี้มีเมียแล้วนะ
<laughs>
<laughs> No no
โน้เหรอ
no
บิ๊กบิ๊กเหรอ นี่เป็นไงเบิร์ด นี่
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
มาแล้วแข้งไก่ตัว
โอ้ โอ้โหครับไม่รู้ปลาอะไร
ไก่
Oh, you take fishing rod?
โอ้โหไม่ได้
Big boy.
โอ้เยอะแล้วครับอ๋อ
You need big hook.
โอ้โห เกือบหมดขา ห้าตัวเบิร์ด
โอ้ โอ้โหเป็นพวงครับเป็นพวง โอ้โห
Option.
สุดยอด
มาหากินก่อน ไปแล้ว
โอ้โห นี่โอ้
Wrong side. Many, many, yeah. No, no. Take fishing rod.
อะไรนะ
Wow.
ว้าว
Wow.